สวัสดีค่ะพี่หมอวันนี้นะคะพิมก็มาปรึกษาเรื่องเหนียงใต้คางประเด็นก็คือว่าหนูก็เคยฉีดมาแล้วค่ะแต่ว่าฉีดมาเกือบทุกยี่ห้อและอะไรที่ตัวท็อปตัวท็อปที่ว่าดีอะก็ฉีดแต่เนี่ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ก็ยังเห็นเยอะอยู่
ยังเห็นอยู่ชัดอยู่เนาะ
ใช่เยอะมากเลย
ไหนหมอดูหน่อย ก็คือปัญหาของน้องพิมพ์เนี่ย กรอบหน้าไม่ค่อยชัดเนาะแล้วก็มีปัญหาไขมันสะสมบริเวณใต้คางค่อนข้างเยอะประกอบกับด้วยกับความหย่อนคล้อยด้วยค่ะคือเวลาฉีดแฟตเนี่ยมันลงแต่ไขมันแต่เรื่องความหย่อนคล้อยมันจะไม่ค่อยช่วย
อืม
หมอว่านะอย่างเงี้ยแนะนำว่า ดูดไขมันไปเลยดีกว่าเพื่อจัดระเบียบกรอบหน้าให้ดูคมชัดขึ้นแล้วก็ไขมันหายไปด้วยค่ะการดูดไขมันเนี่ยมันดีกว่าฉีดตรงที่ว่าเวลาดูดไขมันเนี่ยไขมันก็ออกไปด้วยแล้วก็ทำให้เนี่ยผิวมีความกระชับไม่หย่อนคล้อยเวลาหลังดูดด้วยค่ะ
อืม เหนียงหรือคางสองชั้นที่สาวๆหลายคนพบเจอ มักเกิดจากการที่มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น และมีไขมันไปสะสมตามส่วนต่างๆ การเกิดเหนียงก็มีหลากหลายค่ะ เช่น กรรมพันธุ์ การหย่อนคล้อยของผิวหนัง หรือแม้กระทั่งการกินจุกกินจิก ชอบกินดึกๆ แบบที่สาวๆชอบทานกันนั่นเอง นอกจากนี้คนที่มีคางเล็กกว่าปกติ สามารถเห็นเหนียงที่หย่อนคล้อยลงมาได้มากกว่าคนทั่วไปอีกด้วย